น้องไข่เจียวตอนปิดปากเมื่อไอหรือจาม ปัญหาเรื่องสุขภาพนั้นบางครั้งก็เกิดจากการละเลย หรือการกระทำเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นการไอหรือจาม เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเวลาที่เรารู้สึกคันจมูก น้ำมูกไหล อยากจะจาม หรือรู้สึกอยากจะไอ จะต้องปิดปากทุกครั้ง การทำเช่นนี้มีเหตุผลสำคัญเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับปัญหาเรื่องสุขภาพ เพราะเวลาที่เราไอหรือจามนั้นจะมีน้ำลาย หรืออาจจะมีเชื้อไวรัสเล็กๆที่เรามองไม่เห็นกระเด็นออกมา และอาจจะโดนผู้อื่นได้ เมื่อเราจาม ไวรัสเหล่านี้ก็จะกระจายอยู่ในอากาศ และเมื่อมีใครสูดอากาศเข้าไป เชื้อไวรัสก็จะเข้าสู่ร่างกาย และทำให้คนคนนั้นป่วยหรือไม่สบาย เป็นโรคเดียวกันกับผู้ที่ไอหรือจามได้ อย่างเช่นเด็กชายเอเป็นหวัด เมื่อเขาไอหรือจามและไม่ได้ปิดปากปิดจมูก ทำให้น้ำมูกและน้ำลายกระเด็นไปโดนผู้อื่น ก็จะทำให้คนคนนั้นติดโรคหวัดไปด้วย ซึ่งนอกจากโรคหวัดแล้วก็ยังมีโรคต่างๆที่ร้ายแรง และรักษาได้ยากอีกต่างหาก ซึ่งโรคเหล่านี้สามารถกระจายผ่านการไอหรือจามได้อีก เช่น ไข้หวัดใหญ่ โรคไอกรน โรคหวัดมรณะ ดังนั้นการปิดปากเมื่อไอหรือจามถือเป็นการควบคุมการติดโรคต่างๆได้ ซึ่งเป็นการป้องกันทั้งตนเองและผู้อื่น เพื่อนๆก็เคยเห็นใช่ไหมคะว่าในโรงพยาบาล หมอ พยาบาล หรือเจ้าหน้าที่ต่างก็ใส่ผ้าปิดปากกันทั้งนั้น เพื่อป้องกันเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่ร่างกาย การปิดปากเมื่อไอหรือจามนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่มันมีวิธีที่ผิดและถูกในการทำเช่นนั้น การปิดปากที่ผิดก็คือการใช้มือเปล่าๆ เพราะว่าน้ำลายและน้ำมูกจะกระจายไปบนทุกสิ่งที่เราใช้ปิดปาก ซึ่งก็คือมือของเรานั่นเอง การปิดปากที่ถูกต้องก็คือใช้ทิชชู่ปิดปาก แล้วโยนทิชชู่ทิ้ง เมื่อใช้งานเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือน้ำยาล้างมือ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำลายหรือน้ำมูกบนกระดาษทิชชู่เปรอะเปื้อนมือของเรา วิธีง่ายๆนี้สามารถป้องกันไม่ให้คนมากมายเจ็บไข้ได้ป่วยได้ และมันก็ง่ายมากเสียจนเราไม่จำเป็นต้องฝึกฝนอะไรที่ยุ่งยากเลย น้องไข่เจียวตอนใส่หน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่น ไวรัส และเชื้อโรค ตอนนี้ที่โรงเรียนมีโรคไข้หวัดระบาด คุณแม่จึงให้น้องไข่เจียวใส่หน้ากากอนามัยไปโรงเรียน คุณแม่บอกว่าหน้ากากอนามัยมีประโยชน์มาก ไม่ใช่แค่ป้องกันไวรัส แต่ยังป้องกันเชื้อโรคและฝุ่นต่างๆตามท้องถนนได้ ลองคิดดูว่าถ้าเราเดินไปตามท้องถนน มีควันและฝุ่นละอองมากมาย ถ้าเราสูดควันเหล่านี้เข้าไป ปอดของเราก็จะทำงานหนัก เพราะต้องกำจัดสิ่งแปลกปลอมเหล่านี้ออกจากร่างกาย และถ้าหากว่าเอาออกไม่หมด หรือทำงานหนักเกินไป ก็อาจทำให้ปอดเสียหายได้ ถ้าสูดเข้าไปบ่อยๆ ก็อาจทำให้เป็นโรคเรื้อรัง หรือเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ หน้ากากอนามัยไม่ได้ป้องกันแค่ฝุ่น แต่ยังป้องกันเชื้อโรคต่างๆที่มาจากน้ำลาย น้ำมูกของคนที่เป็นโรคต่างๆได้ด้วย ถ้ามีใครเริ่มมีอาการของไข้หวัด แต่ไม่ใส่หน้ากาก และไม่ยอมปิดปากเมื่อไอหรือจาม น้ำมูกหรือน้ำลายของคนคนนั้นก็อาจจะกระเด็นออกมา ไปติดตามใบหน้า หรือเข้าปากของคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆ ซึ่งอาจทำให้คนที่โดนน้ำลายน้ำมูกกระเด็นใส่เป็นไข้หวัดได้ด้วยเช่นกัน และไม่ใช่แค่คนที่มีอาการไม่สบายควรจะใส่ คนที่แข็งแรงดีก็ควรใส่เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ตัวเราเองด้วย โดยเฉพาะในสถานที่ที่มีผู้คนแออัด อากาศไม่ถ่ายเท โดยเฉพาะโรงพยาบาล แม้ว่าเราจะไปเพื่อรักษา แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าโรงพยาบาลคือสถานที่ที่มีคนป่วยรวมตัวกันมากที่สุด เมื่อพูดถึงข้อดีของหน้ากากอนามัยกันไปแล้ว สิ่งสำคัญที่ควรรู้ต่อไปก็คือการใส่ที่ถูกต้อง เพราะถ้าเราใส่ไม่ถูกต้อง เชื้อโรคหรือไวรัสก็สามารถเข้าสู่ตัวเราได้อยู่ดี ตอนจะใส่ต้องเอามือจับที่เชือกของหน้ากาก ไม่ใช่จับที่ตัวหน้ากาก ตอนที่ถอดก็ทำแบบเดียวกัน เราต้องไม่ใช้มือจับหน้ากากโดยเด็ดขาด เพราะตรงส่วนนั้นเป็นส่วนที่สะสมเชื้อโรค ถ้าเอามือจับหน้ากาก เชื้อโรคก็จะติดตามมือของเรา และถ้าเราเอามือที่ติดเชื้อโรคไปหยิบจับของกิน ก็จะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเรา ทำให้การใส่หน้ากากไม่มีประโยชน์เลย นอกจากการใส่และถอดแล้ว สิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือเราต้องใส่หน้ากากโดยให้ส่วนของหน้ากากกระชับ ปิดจมูก ปิดปาก และยาวมาถึงคางให้ครอบคลุมที่สุด เพราะถ้ามีรูหรือหลวมเพียงเล็กน้อย เชื้อโรคและไวรัสที่มีขนาดเล็กจนเรามองไม่เห็น ก็จะสามารถเล็ดรอดเข้าทางรูเหล่านั้นได้ รู้ถึงประโยชน์ของหน้ากากอนามัยกันแล้ว ก็อย่าลืมใส่กันนะคะ ถึงจะอึดอัดแต่ก็ต้องอดทน เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราเอง น้องไข่เจียวตอนไม่กลัวการกินยา บางครั้งน้องไข่เจียวไม่สบายก็ต้องกินยาเพื่อให้หายจากอาการนั้นๆ และต้องกินยาตามที่หมอสั่งให้ถูกต้องตรงเวลา ยาที่หมอสั่งให้นั้นมีทั้งแบบน้ำและแบบเม็ด ซึ่งให้ผลที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นยาน้ำน้องไข่เจียวก็จะสบายใจ เพราะกินได้ง่าย ยาน้ำมีรสชาติหวาน กินแล้วรู้สึกไม่เหมือนกินยา ส่วนยาเม็ดนั้นขนาดและรูปร่างแตกต่างกัน น้องไข่เจียวสามารถกินยาเม็ดเล็กได้สบาย ส่วนยาเม็ดใหญ่ถ้ากินลำบากก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แม้ว่าจะต้องกินหลายครั้ง แต่ก็สะดวกกว่ากันมาก ตอนเด็กๆน้องไข่เจียวเองก็กินยาเม็ดไม่เป็น จึงต้องฝึกการกินยาเม็ดด้วยการอมน้ำแข็งจนลิ้นชา หรือตอนที่ได้รับยามาก็ถามคุณหมอว่าสามารถกินกับน้ำที่ไม่ใช่น้ำเปล่าได้หรือไม่ ถ้าได้ก็อมยาไว้ในปากแล้วดื่มน้ำหวานที่ชอบตามก็จะกินยาได้ไม่ลำบาก และไม่รู้สึกถึงรสขมของยา น้องไข่เจียวรู้ว่าเพื่อนๆหลายคนในห้องยังกินยาเม็ดไม่ได้ และหลายคนแม้แต่ยาน้ำก็ไม่อยากกิน อาจจะเป็นเพราะรสชาติ กลิ่น หรือไม่ชอบถูกบังคับ ก็เลยไม่ยอมกินง่ายๆ แต่ถ้าหากว่าไม่สบายแล้วไม่ยอมกินยา อาการก็จะหนักขึ้น ถ้าใครแข็งแรงก็อาจจะหายเองได้แต่หายช้า และถ้าเป็นคนไม่แข็งแรงอาการก็จะหนักขึ้น แล้วก็อาจจะถูกส่งไปโรงพยาบาลให้หมอฉีดยารักษาอาการ ซึ่งเจ็บกว่ากันเยอะเลย การที่น้องไข่เจียวกินยาแบบเม็ดได้เป็นเรื่องที่ดี เพราะยาของผู้ใหญ่ไม่ค่อยมียาน้ำ หากว่ากินยาเม็ดไม่เป็นก็จะลำบาก เด็กบางคนที่กินยาเม็ดไม่เป็น ต้องเอายามาบดเป็นผงละลายน้ำ คราวนี้แทนที่จะกินยา กลืนลงคอโดยไม่รู้สึกถึงรสชาติ กลับได้รสชาติขมๆเต็มปาก กินไปก็ร้องไห้ไปกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ฝึกกินยาเม็ดไว้นะคะ ฝึกกินด้วยวิตามินซีเม็ด เผื่อว่าพลาดจะได้ไม่ขมและไม่กลัว เอาวิตามินซีอมไว้ในปากแล้วดื่มน้ำตามลงไป หรือเอาน้ำแข็งมาอมจนลิ้นชา แล้วระหว่างที่ลิ้นยังชาอยู่ ก็ลองกลืนวิตามินซีตามด้วยน้ำลงไปเลย ฝึกหลายๆครั้งเพื่อนๆก็จะกินยาเม็ดเป็น ไม่ลำบากเวลาต้องกินยาอีกต่อไป